แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้ว ขอให้ผ่านได้เถอะขอร้องอ่ะ
รู้ผลอะไร
คือมันเก็บสถิติว่ามีคนดูหนึ่งเดือนมีคนดูเท่าไหร่ฮะ เฉลี่ย คือตอนนี้เหลือ quest เดียวคือขอให้มีคนดูเฉลี่ยสามคน
อ๋อ อือฮึ
คือประเด็นปัญหาเลยคือ เฉลี่ยมันต่ำลงเพราะว่าทำ เอ่อไลฟ์ทุกวันไลฟ์เยอะเกิน
ทำไม ทำไมต้องลงตรงนี้ด้วยวะ
ไลฟ์เยอะเกินอะ
ก็มันเห็นของก่อน
ไลฟ์บ่อยเกินแต่ไม่มีคนดูอะพอเข้าใจใช่
คือ
ไลฟ์บ่อยเกินแต่ไม่มีคนดู ค่าเฉลี่ยเลยต่ำเลย
อืม
ถ้าไลฟ์นิดถ้าไลฟ์ไม่เยอะ
ใครยิงวะ
ไลฟ์ไม่บ่อย แต่ว่ามีคนดู มีคนดูเยอะอะไรเงี้ยนะ
ที่ใครยิง
บอสบอสบอส
ใช่หรือเปล่าใช่บอสใช่หรือเปล่า
มีคนสลิง สลิง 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 ข้างล่างนะ
ใช่เต็มเลย
มีคนเหรอ
บอส
เฮ้ยบอส ทำไมบอสมาอยู่นี่ บอสทำไมมาอยู่นี่ ช่วยฉันแหน่
ก็บอกอยู่ข้างล่างเต็มเฉย
โอ้โห ยิงไม่โดนเลย สไนไม่มีสโคป
ไม่เคย
อ๋อ โดนบอสยิง
ไอ้สลิง
ใครก็ได้ช่วยด้วย บอสยิงแม่น
ไม่ได้ยิง
โอ้โหยิงไม่โดน
กูก็ต้องแมนบอส
กระสุนหมดทุกอันแล้ว
กูต้อง
ใครก็ได้ช่วยดิ
กูก็ ต้องแมนกับบอสเลย
ในบอส
เนี่ย เอาบอสไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน
แต่ว่าเรา
โอเค โอ้กลัวเป็นระเบิดคนอื่น
เออ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยคนนี่หว่าคนคนคน
อยู่ไหน อยู่ข้างล่าง ฮะ อยู่ไหน ฮะ
คนไม่เหรอ เอ้าไอตัวนี้คนนี่เหรอ
อ๋อกระสุนหมด
ไม่
reload ไม่จบสักที
จะโขบอ่ะ
ทำไมสู้ได้ปะ
ได้โดนน็อกไปแล้ว
โอเค เชียงเท้าใครอีกอะ เชียงเท้าใครข้างหลังอะ
เอ้า มีคนต้องการยาปะ
นี่ไง ว่าอยู่ เอ่อ shotgun เบามากเลย
มันเปิดตรงไหนอ่ะ
ข้างล่าง ข้างล่าง ลงบันไดไปทางนู้นอะ <clears throat>
ลุกก็ต้องไปเอา เจ้ากันนี้ดีไหม
หืม shotgun อันนั้นดีกว่าดีกว่า shotgun รัว shotgun รัวมันเกือบจะแรงแต่ว่ายิงได้เรื่อยๆเกลียดการตอดมันมาก เนี่ยลงมาทางนี้นะ
ตรงไหนเนาะ
ลงบันไดมาฝั่งเนี้ย จริงๆมันน่าจะบอกทั้งทีมเนาะ โอเค <coughs> ไอ้ตีด้วยเอาไม่ทัน
อืมเดี๋ยวสองอัน วงกันเถอะ
โอ้ยวงบีบนี่วะยาก็ไม่มี
เฮ้ยตัวนี้มีเสาอ่ะ
มีมีมีเขาฟาร์มที่นี่กันแล้วเขาไปเปิดเสาตรงนั้นละ
นี่ไงวิธีวิ่งเร็วโอ้วิ่งอย่างไว
ปกติปกติตรงนี้มีรถนะ
นี่หรือเปล่ารถ ไม่เห็นมีรถว่า
ฮัลโหลอูอยู่เปล่า <coughs> โอ้ย ยิงยังไงให้ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย
อืมใครยิง
มีคนบ้านบ้านบ้าน <coughs> เฮ้ยทางขวานี่ระวังเขตเขตขวาขวา น็อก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  ไม่โดนได้ไงวะ มันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อน
ไปดิ มันก็รีบไป
เฮ้ยกระสุนหมด น็อก น็อกตัวท้ายตัวตัวล้มอ่ะ เดี๋ยวตัวล้มอ่ะ ฆ่ามันฆ่ามัน
มันมีตัวว่ายน้ำอยู่ตัวนึง
นั่นแหละตัวน็อก ตายหมด พวกนายไม่รู้จักอำนาจของ sniper ฮะมีกบด้วยเหรอ
มีเกาะที่ไม่ติด
มีวิ่งไปเก็บอีกอันเนี้ย
โอ้โห โอเคค่อยๆลง ทำไมเสียงรถคันนี้มันแบบ โอเคเปลี่ยนรถที่นี่พอดีเอ้ยมีคนอยู่ทุ่งทางขวามีเหรียญด้วย มันอยู่ในพุ่มอ่ะอยู่ในพุ่มอ่ะ
ทางขวา
ใน ในห้องเปล่าวะ
อยู่ในพุ่มอ่ะอยู่ในพุ่มอ่ะมาร์กเหรอ
ร้อยสิบหก
มีร้อยสิบหกอ่ะ
ยิงไม่โดนเลย จะล้มแล้วอ่ะไอตัวชุดฟ้า
อ๋อมันมันยิงกันเหรอวะใช่ไหม
ใช่ เจ็บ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 ชิบหาย
<laughs> ไปครับมือสวัสด เอฟ บี ไอ open up
เหลือตีหนึ่ง มันปีนขึ้นต้นไม้ ทำไมมันไม่น็อกวะ
มันมีกรอบ
เออสวยเหลือเหลือหลังคาบ้านเหลือ เหลือตัวหลังคาบ้าน
ใครว่ายน้ำใครว่ายน้ำ
น่าจะตัวล้ม
ใครวะ
ซ้ำละตัวล้ม เหลือตัวบนหลังคาบ้าน
เอฟ บี ไอ open up
มันมีไอเทมเคลื่อนที่ไหม นู่นนู่นนู่นหลังคานู้น โอ้ยเฉียดไอ้ดุกวางเป้าไม่ตรง ก็แตก เฮ้ยเฉียดอื้อหือ ขึ้นเลยขึ้นเลย อันนี้ ปั๊มเกาะไม่ทันหรอก เอ้ยปีนดิเกม
เอฟ บีไอ open up
ปีนดิโอ้ แล้วใครมันเปิดกล่องวะ
อู้หู มันโดดแล้วอีก
ผมฮะผม
มันเข้าไปในบ้าน
โอ้ยคันหัวเลย
มันเงียบไปแล้วอ่ะ มันแอบนั่งนิ่งเลย มันนั่งนิ่งเลยนู่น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  นู่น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 
มันเก็บเพื่อนเลยเก็บเพื่อน ยี่สิบเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วร้อยสิบหก เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เก็บเพื่อนแล้ว
เฮ้ยไม่โดน
อยู่ไหน
ตาม mark ไปเลย ตามทางเดินไปเลยมันวิ่งไปเก็บเพื่อน <coughs>
แต่วงมา
มันต้องมาเอารถมันต้องมาเอารถมันต้องมาเอารถโน่นโน่นไปขวาแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วอีกไม่กี่นัด
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
อีกไม่กี่นัด
โอ้โหรถชนอันนี้ไม่ได้
ตายยัง
ตายตายตาย เอา item มานี่ item พื้นที่มานี่ <coughs>
รถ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  รถ
โอ้ย
มากินจ๋า
เนี่ยทำไมรถมันแรงไม่พอมา บางทีรถก็แรงพอแรงไม่พอ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ฝากกด follow ด้วย
เอาก็เลยบอกได้นะบอก
<laughs> คิดถึงแทนว่ะ ทำไมแทนไม่มานั่งดูเราบ้างแทนไม่คิดถึงเพื่อนเคเพื่อน สมัยเลยนะ
เฮ้ยไปฝั่งไหนฝั่งไหนเลือกเลยเลือกเลย
เอ่อขวาไอ้ซ้ายมันนอกวงอะ
ไปเตะ
นี่ไง เปลี่ยนที่นั่งแป๊บ แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิง ไม่โดน ตายล้มโอเค เหลือเอ้ยเหลือตัวข้างในเนี่ย
ข้างในอะ
ตาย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 
กินปลาโชว์เป็นหนึ่งที
อยากรู้เหมือนกันว่าเปิดเพลงขนาดนี้ติดลิขสิทธิ์มัน กลัวติดเหมือนกันว่ะอุตส่าห์ทำมาอย่างดีติดลิขสิทธิ์หมด
ถ้าติดจะทำไงโดนลบเหรอ
มันจะไม่มีเสียงเลยอ่ะ มันจะไม่เหมือน YouTube ที่มัน สามารถตัดเสียงได้ มี เอ ไอ ตัดเสียง
เสียงพูดเสียงอะไรก็ไม่มีเหรอ
ใช่ไม่มีเลย
มีแต่ภาพอะนะ
ช่วงนั้นมันจะหายไปเลยเออ
ว้าว
นั่นนะ กำลังวิ่งออกมา
เฮ้ยใครประชิดอ่ะ
ฮะ
จริงอ๋อ โอ้โอ้โอ้เกือบตาย
ไม่ดูวะ
อยู่นี่ ที่เดิม
มีอีกตัวหนึ่งตรงนั้นน่ะ เขาอยู่ไหนวะ
What โอ้โดนประชิดซะโอ้ยเกาะยิ่งไม่มีเลือดก็ยังไม่มี วงอยู่ที่เราเลยนะแป๊บหนึ่งนะจะไปยิงช่วย แต่คอคองก่อน พอ reload ขอพร้อมเลยก่อนไม่พร้อมเลย reload ช้ามากอะต้องแบบ คือ reload เสร็จแล้วแต่ต้องรอภาพเอ่อแอนิเมชันของอะไรวะไอ้ขาวๆกระสุนขึ้นอะ
มัน มันมาหาสบายแล้วช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไปสมัยนี้
เสียระวังลงเกิน
เอารถบังให้ จะล้ม
ไอ้ที่ระเบิด
จะล้มจะล้ม เฮ้ยซ้ายนี่
เออ
น็อก
ไม่มีสมีสามตัวคมเลย
ไอ้ขวานี่ ไม่ซ้ายอะไรล่ะ
ขวา
เฮ้ยโดนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เจ็บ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 
มึงเก่งจังว่ามึงโดนสโคป
ล้มล้มล้มเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
หยุดสักที
นี่สไนประชิดเลย <coughs> อย่านะอย่านะ วงบีบอะ
มันไม่มีสไนมันไม่มีสไนเลยเหรอวะ
รถอ้าวรถทำไหลไปนู่นแล้วนี่วะตามมาบังฮะเหลือตั้งยี่สิบคนเลยเหรอหน้านี้เราจะชนะไหมเนี่ย
มีสไนคิว
ของเราก็ล่อยหลออะ
สไนโนสโคปสไนโนสโคปยิงโดนได้ไงเมื่อกี้โอ้บอมไม่ไอ้มันไม่มีสโคปยิงอ่ะ
เฮ้ยวงวงอยู่กับเรา
ไม่มันยิงกันในเมืองปะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ซื้อเหรียญกันไอ้ซื้อคนนะเฮ้ยขวาโอ้ถ้าไม่ซื้อไม่รู้เลย
ไม่มีสมัยดิ
มันมันเอาโล่บังอยู่ยิงหัวมันไม่ได้
มันยิงกันเหรอหรือมันยิงมันเอง
ใช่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 เราเอาขวาก่อนไหมขวาวงเหลืองไม่โดนร้อยสิบหกอยากได้ยากับพวกมันนะ
มาทำไมวะนะ
เอ๊ะ
ไม่มีตะโขบ
ตายหนึ่ง <coughs> อยากได้ยาจังเลย
นี่ มียาปะอันนี้ก็ยา
<laughs> อยากได้เกาะ เฮ้ย
เนี่ยเห็ด
เฮ้ย มันกำลังมาเนี่ย
ฝั่งขวา
อยู่อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เนี่ยนะ เอ๊ะ ไม่ ไม่ยอมเปิดให้เลย ขวาอยู่ไหนวะ ขวามันอยู่ใกล้เราเลย
ไม่มาเลย อยู่ในบ้านฝั่งนู้นหรือมั้ง น่าอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้น่าจะไม่มีคนแล้ว
นี่นี่ ไม่ให้เข้าไปเลย
ใครยิงอ่ะ อ๋อเจอแล้ว ไม่โดน เฮ้ยวงไปซ้ายนะ ทำไม วงต่อไป แต่วงพวกนี้มันต้องออกมาจากเมือง
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องเอารถไปด้วยนะ ถ้าจะไปอะ แต่อยากยึดที่นี่ไว้ก่อนแป๊บนึง
โอเค
ทำไมอยู่นี่เลยกัน
เอา เอา เอารถไปกับสมัยเลย
นี่เนินเนี่ย เนินนี่อยู่ในวง
เอา เอารถไปหาสมัยเลย ไปเลย ไปเลย คือพยายามเคลียร์ไม่ให้มันมาก่อนตอนเนี้ย ไม่ให้มันเข้าวง
ตอนนี้ยิงกันเต็มอะ เอ้าเหี้ยรถใครเนี่ย
มีเหรอ มันมีคนอ้อมนี่วะ
อ่าแล้วสิบหก <chuckles> เอาสมา <chuckles> มันบังนะตรงนั้น
ไอ้เหี้ยหามึงรัดกู
วงเหลืองอยู่ไหนวะ เฮ้ยวงเหลืองไม่เข้าวงเหรอ
มีวันที่เหตุ
ตาย
สวย
วงเหลืองอยู่ใต้สะพานเหรอ
เหลือที่สุดท้ายแล้วสองตัวสุดท้ายแล้วดิ
โอเค เอ้านี่ไงสองตัว เจ็บเจ็บตัวนึงก่อแตก ไอตัวสีแดงนินจาเต่าสีแดง
ที่ไหน น็อกไปแล้ว จะน็อก น็อก
สวยตัวสุดท้ายละ
น็อกน็อก
นี่ไง
ร้อยสิบหก
โอ้ยไม่โดน นี่เต็มหัว นี่แชมป์พอดีเลยจะไปพอดี
สุดยอด เออ
เหนื่อยไปหมด ทำงานหนักเกินไม่ทำงานก็ทำคนเดียว
ส่ง
สี่หกพันแปดโอ้สวย